สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านเก่าเก็บ งัดเซฟมาแบ่งปันครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่าขออภัยครับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ อี พี ยี่สิบแปด นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีนะครับ วันนี้ก็ทุนค่อนข้างจะมาแพงหน่อยนะครับ พี่วันนี้นะ ต้องขออภัยกับอภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ถูกใจรายการไหนค่อยปิดนะครับนะ ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ วัดท่าหลวงนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ หลวงพ่อเพชรวัด หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ โอ้อันนี้เขี้ยวมันน่าจะหักนะครับนี่ อ่าหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเนื้อเงินนะครับ พี่นะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ อ่านี่ครับ หลวงพ่อเพชรเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ วัดท่าหลวงนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ พระเนี่ยสร้างประมาณปี อ่าสามเก้านะครับ <coughs> นี่ครับ อ่านี่เป็นครบรอบห้าสิบปีนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณปีสามเก้านะครับเนาะ น่าจะประมาณปีสามเก้านะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้ครับ เนื้อเงินนะครับ พี่นะครับ องค์นี้นะครับ อุดกิ่งนะครับ พี่ กิ่งดังกังวานนะครับ พี่นะครับ สวยๆเลยพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมกล่องนะ องค์นี้นะครับ น้องเปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ น้องขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่นะครับ ต่อมาครับ น้องได้รูปหล่อนี้มาครับพี่นะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ อ่านะครับ หรือว่าหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ พี่นะ เป็นรูปหล่อท่านนะครับ พระเก่าเดิมๆบ้านๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ลองดูครับพี่นะครับ นี่ด้านล่างนะครับ อุดอย่างนี้นะครับ อุดกิ่งนะครับ อุดกิ่ง อุดกิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับ พี่นะครับ ตำนานสร้างเสือนะครับ เขี้ยวเสือนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อปานท่านนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อท่านนะครับ นะ รูปหล่อท่านเลยนะครับ องค์นี้นะครับ น้องเปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาปิดได้นะครับ หรือต่อรองได้นะครับ องค์นี้น้องเปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ได้เหรียญบ้านๆมาหลายเหรียญเลยครับพี่ๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระอธิการบัววัดหนองกระโดน จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ น้องเอาห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ ในงานหล่อพระประธานวัดคลองตันนะครับเจ็ดเมษายน สองห้าหนึ่งหกนะครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับเนี่ยด้านหลังเป็นยันของเจ้าคุณนอเลยครับและองค์นี้ครับพี่นะ สวยมากนะครับองค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะครับพี่นะครับองค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับ น้องขอบห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้นะ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับพี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ นี่ครับพี่ดูครับเหรียญพ่อแช่มปี สองห้าหนึ่งหกนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ นะวัดดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อแช่มนะครับวัดดอนยายหอมปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญนี้น้องเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดบางปะกอกนะครับวัดบางปะกอกปีสองห้าสองศูนย์นะครับ อ่าปีสองห้าสองศูนย์นะครับผิวสวยๆเลยพี่ๆนะครับ เหรียญนี้น้องเปิดอยู่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญบ้านๆเลยนะพี่นะ ต่อมานะพี่เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญพระครูไป่ปัญญา พระโลนะครับนี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อไป่นะครับ วัดดาวเรืองนะครับ ตำบลบางพูดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีรุ่นสองนะครับปีสองห้าสองสองนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยครับพี่นะมีพี่ๆท่านใดรู้จักไหมครับเนี่ยหลวงพ่อไป่วัดดาวเรืองเนี่ยครับ เนี่ยครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นะครับเดี๋ยวผมไล่เหรียญไปให้จบทีเดียวเลยนะ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อเกษมรุ่นสร้างอุโบสถวัด วัดขะตึกเชียงมั่นหรืออะไรนะครับนะประมาณนี้เลยพี่นะ เชียงมุ่นหรือเชียงมั่นเนี่ยครับนะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับปีสองห้าหนึ่งสี่เหรียญนี้นะครับน้องเอาห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญบ้านๆเลยพี่นะแบ่งปันเลยนะ <coughs> ต่อมาเป็นเหรียญพระครูโพสาธรนะครับวัดบางลาน ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อศรีโสพลนะครับ แบบนี้เลยพี่นะ <coughs> สวยๆเลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ครับเป็นสุดยอดนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับเหรียญหยดน้ำรวมพุทธคุณนะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่นินหลวงปู่คงและหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งสามเกจิท่านนี้นะครับเป็นศิษย์สายเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนะ นะครับหลวงพ่อคูณนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คงนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับนี่ นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับสร้างมา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ วัดตะคอนะครับวัดตะคอนะครับ อ่าเนี่ยครับหลวงปู่นินนะครับ ปลุกเสกหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดพุทธคุณนะครับ เหรียญนี้น้องเอาฮะ <coughs> เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่นะห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาพี่นะครับเหรียญนี้ครับโอ้โหไข่ขึ้นเลย นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะพี่นะ นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับพี่เหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ เนี่ยพี่เอาห้าร้อยบาทนะเนี่ยหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพี่นะ นะครับเหรียญเนื้อชินเนี่ยไขขึ้นเลยพี่นะไขขึ้นดูง่ายมากนะครับองค์นี้ครับ ดูครับ นี่นะครับเอาไว้ใช้นะครับได้เลยพี่นะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ ต่อมาครับนะไล่มาเรื่อยๆเลยนะ ต่อมาองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพระปิรันนะครับ พิมพ์ซุ้มเรือนแก้วนะครับพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นพระปิรันถือว่าองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่ๆนะครับดูนะครับ อ่าเป็นซุ้มเรือนแก้วพิมพ์ใหญ่เลยครับปิรันองค์นี้นะครับน้องเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่นะพระไม่มีหักไม่มีบิ่นเลยนะ นี่เดิมๆสวยๆเลยครับน้องเปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาได้ผงสุพรรณดูง่ายๆมาหนึ่งองค์นะครับนี่ นี่ผงสุพรรณดูง่ายๆเลยครับองค์นี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับดูครับโอ้โหดูง่ายมากองค์นี้ครับเนื้อเขียวหินคกเลยครับพี่ นะเห็นไหมนี่เนื้อเขียวหินคกด้านหลังมีรอยนิ้วมือเห็นไหมครับ นี่ครับดูครับโอ้โหผงสุพรรณองค์นี้ดูง่ายมากนะครับพี่ นี่ครับพระดูง่ายๆเลยองค์นี้นะครับผงสุพรรณนะครับ องค์นี้น้องเปิดไปที่ สองพัน บาทนะครับนะนะครับ สองพัน บาทนะครับดูง่ายมากองค์นี้นะครับ แล้วก็ได้พานางพญาดูง่ายๆมาอีกหนึ่งองค์ครับดูครับนี่ นางพญาอกนูนใหญ่นะครับ กุวัดนางพญาพิษณุโลกนะครับเห็นไหมเนื้อเขียวหินคกเลยครับพี่เห็นไหม ดูหลังแอ่นเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่หลังแอ่นเป็นเว้าเลยครับเห็นไหม อ่านี่ครับ สวยๆนะครับมีเม็ดแร่มวลสารเลยนะครับดูง่ายมากนะครับ นี่นะครับดูง่ายๆเลยครับนางพญาองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ นะครับ ต่อมาครับนี่ต่อมาได้สมเด็จนะครับเรือแจวแบบนี้ครับพี่นะครับ โอ้โหเก่าๆเลยครับพี่นะนี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับสมเด็จเรือแจวนะครับพี่ดูครับนี่ครับ สวยๆเลยครับองค์นี้เอา ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จเรือแจวเนี่ยครับ นะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูด้วยครับพี่นะครับ อ่านี่ขอบล่างฟันหนูนี่ครับเห็นไหมนี่นี่มีเดือยนี่เห็นไหม โอ้โหองค์นี้นะครับสวยมากเลยพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับขอบล่างฟันหนูเลยนะครับพี่ นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับน้องเอาห้าร้อยบาทครับพี่เอาห้าร้อยบาทครับ นี่ครับใครไวใครได้ปิดก่อนได้ก่อนเลยพี่พิมพ์นิยมนะ พิมพ์ใหญ่นิยมนะครับขอบล่างฟันหนูนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะครับพี่นะศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมาครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะพี่นะ นี่นะครับหมายเลขโค้ดห้าสามห้านะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ทันหลวงพ่อแพรพิกุลทองปลุกเสกนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแพรนะครับเอา เอาห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่นะครับ องค์นี้จะแพงหน่อยนะครับองค์นี้ชอบส่วนตัวนะ องค์นี้นะครับเป็นเขาควายเผือกนะครับพี่ เป็นเขาควายเผือกนะครับแกะเป็นรูปปิดตามีรอยจานเก่ามากเลยพี่นะครับ ดูจากการจานแล้วโอ้โหจานสวยมากครับพี่องค์นี้ครับ เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะนี่ เป็นการจานที่สวยมากนะครับพี่หนูครับ แล้วเป็นเขาควายแกะนะครับพี่นะเป็นเขาควายเผือกด้วยนะครับ โอ้โหดูครับพี่นะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นของหลวงพ่ออะไรอยู่ทางใต้ๆเนี่ย ที่ว่าเขาทำแพะเขาควายแกะพี่นะครับ เนี่ยครับ พ่ออะไรนะหลวงพ่ออ่ำเออนี่หลวงพ่ออ่ำนะครับ นะครับผมเล่นเป็นหลวงพ่ออ่ำนะพี่แบบนี้ครับศิลปะ สวยมากนะครับต้องบอกว่าศิลปะสวยมากนะครับเป็นการแกะมือใช้สิ่วแกะทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะพี่เห็นไหม เนี่ยเป็นงานแบบปานีตมากเลยพี่นะครับ เขาควายแกะเขาควายเผือกนะครับพี่นะครับโอ้โหดูครับพี่ สวยมากครับองค์นี้นะซื้อความชอบนะครับพี่นะอันนี้ซื้องานศิลปะซื้อความชอบเลย ส่วนว่าใครจะตีเป็นของหลวงพ่ออะไรนี้ผมก็แล้วแต่ แล้วแต่คนที่จะซื้อเราไปนะแล้วแต่ว่าพี่ๆจะซื้อไปแล้วเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ แต่แบบนี้ผมตีเข้าหลวงพ่ออ่ำเลยครับพี่นะหลวงพ่ออ่ำเลยนะนี่ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมเล่นเป็นหลวงพ่ออ่ำนะแบบนี้นะครับนะครับ นี่แล้วก็นี่มีแพงๆมาไม่กี่ชิ้นนะพี่นะวันนี้ที่ซื้อมาแพงๆไม่ไม่กี่ชิ้นเท่าไหร่ นี่มีมีอันนี้ นะที่แพงๆนี่ซื้อมานี่ นี่ให้ดูแพงๆก็มีนางพญาอีกนะ นี่อันนี้ก็แพงนะอันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะนี่เป็นเขากวางนะครับพี่นี่ เขากวางนี่ครับดูศิลปะการแกะก่อนครับพี่ อ่านี่ดูครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือซื้องานศิลปะความชอบส่วนตัวมาเลยนะพี่นะ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงว่าจะไปหาเอาที่ไหนได้นะครับเนี่ย ไม่ได้ว่าหาง่ายๆนะครับพี่นี่เป็นเขากวางแท้ๆเลยนะพี่นะ นี่เขากวางนะครับ อ่านี่ครับเขากวางเขาเขากวางนะ นี่เขากวางแกะเป็นรูปพ่อแก่แบบนี้ครับพี่นะ นี่ดูศิลปะซะก่อนนะครับ นี่ นะครับดูครับนี่เขากวางนะครับ นี่เขากวางพ่อแก่เนี่ยครับพี่นะเดี๋ยวรีวิวเลย เขากวางพ่อแก่ตรงนี้พี่ดูครับศิลปะเดี๋ยวดูนะเป็นการแกะมือนะ เห็นไหมดูดิ นี่ เขากวางนะครับพี่นี่เห็นไหมอันนี้เขากวางนะครับ โอ้โหดูเด็กงานเขาปานีตมากเลยพี่ดูนะ เห็นไหมครับ นี่งานปานีตมากนะครับนี่อันนี้เป็นน่าจะเป็นเดือยกลางมันหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห พี่พี่ดูสิ เนี่ยเนี่ยเป็นงาน handmade งานงานทีละองค์นะครับแบบเนี้ยนะ เนี่ย เออดูครับเนี่ยดูความสวยดูการเป็นศิลปะนะนะพี่นะ นี่ เขาแกะเขากวางครับเป็นรูป พ่อแก่เนี่ยช่างเนี่ยต้องสุดยอดมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องไปหาที่กันอีกทีหนึ่งนะครับนะ อ่าเดี๋ยวต้องไปหาที่กันก่อนว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่แต่มีแน่นอนนะพี่นะอ่าเดี๋ยวยังไม่ได้หาที่เลยนะครับ ตรงนี้น้องเปิดอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ เขากวางนะครับพี่นะเขากวางนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เขากวางนะครับ น้องเปิดอยู่ สี่พัน นะครับนะพ่อแก่เขากวางนะครับ สวยด้วยนะ นี่อันนี้ก็เห็นไหมอันนี้อันนี้เป็นเขาควายนะครับเผือกนะเขาควายเผือกนะครับ อ่านี่เขาควายนะครับมีจานตรงนี้มีจานด้วย อ่านี่ครับ ก็ต่อมานี่ที่แพงๆก็นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่เป็นปิดตาเก่ามากเลยพี่ดูดูนะนี่เนื้อเนี่ยเป็นวัดระฆังเลยพี่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยพี่นะ เป็นตลับนะพี่ด้านหลังเนี่ยเขาเป็นตลับมาแบบนี้เราก็ไม่เห็นเนาะ นี่คือยังผมยังไม่ได้แกะยังไม่เห็นข้างในเลยนะว่า ว่าเป็นยังไงน่ะ เดี๋ยวแกะพร้อมกัน อืม นี่เดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โห ใส่จะชู่ไว้นะพี่นี่ นี่เนื้อนี่เป็นสมเด็จเลยนะครับ นี่ดูครับโอ้โห เนื้อนี่เป็นสมเด็จวัดระฆังเลยนะพี่นะครับ แต่ปิดตานี่น่าจะเป็นของหลวงปู่สุข ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่หลวงปู่สุขหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ เนี่ยน่าจะเป็นของหลวงปู่เอี่ยม นะครับ โหดูเนื้อดิ อย่างสวยเลยพี่นะครับองค์นี้เปิดไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่นะ อันไหนมาแพงก็เปิดแพงนะครับอันไหนมาถูกก็เปิดถูก นะครับ นี่อ่ะเปิดไว้พันห้านะครับต่อรองได้เลยนะ ต่อมาครับพี่นะครับต่อมาองค์นี้ครับ นี่เป็นหลวงปู่เผือกนะครับหลวงปู่เผือกขุดสระนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับโอ้โห หลวงปู่เผือกขุดสระเนื้อเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่นะครับดูครับ นี่ครับดูเนื้อเลยครับโอ้โหเนื้ออย่างกับวัดระฆังบางขุนพรหมเลยครับพี่ นี่ นี่ครับองค์นี้เปิดไว้หนึ่งพันบาทครับพี่หลวงปู่เผือกนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งที่แพงๆนะนี่ องค์นี้นะครับแพงหน่อยนะครับ ใครไหวก็จัดได้เลยนะครับสมราคาแน่นอนครับพี่นะครับ นางพญานะครับพี่นางพญาพิมพ์สังคตินะครับ เป็นพิมพ์สังคติพิมพ์เล็กนะครับแต่สภาพดูก่อนเลยนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์หน้าตาเหมือนจะติดนิดๆนะครับเห็นไหมดูเนื้อมวลสารดู ดูเนื้อครับ สวยมากครับพี่นะครับองค์นี้เปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ นะครับใครที่ตามหานางพญาแบบสวยนางฟ้าเลยนะนี่ องค์นี้เลยครับ สวยนางฟ้าเลยครับพี่นะครับ นะครับสวยมากนะครับ นี่ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับองค์นี้ครับเปิดไว้ สามพัน บาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับนี่องค์นี้ก็ เป็นครุฑนะครับพี่นะเป็นครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาจังหวัดปทุมธานี ปีสองห้าสองสองนะครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะพี่ครุฑหลวงพ่อเสงนะครับพี่สวยมาก นะครับ อ่ะ ต่อมาก็เป็นพระอันนี้นะครับพี่นี่เขาเลี่ยมมานะครับ แล้วก็เขียนมาด้วยนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกวัดบางคลานนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นปืนแตกนะครับพี่ อ่านี่ครับโอ้โหเดี๋ยวดูเนื้อนะ โอ้โหดูครับพี่นี่ครับ รุ่นปืนแตกวัดบางคลานนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับโอ้โหไขขึ้นเลยพี่ นะครับเป็นพระนารายณ์ทรงปืน กุวัดพระศรี ลพบุรีนะครับพี่โอ้โหดูครับองค์ใหญ่นะ นะครับอันนี้ คล้องได้นะพี่นะแต่ว่าจะอายเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือองค์ใหญ่ มันจะเทอะทะหรือเปล่านะนี่ต้องคนรักพระกุจริงๆนะครับ ไขเนี่ยขึ้นเลยครับเห็นไหมไขขึ้นเป็นรูเป็นพุนเลยครับเห็นไหม นี่ครับเป็น พระนารายณ์ทรงปืนกุวัดพระศรีลพบุรีนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับน้องเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาท ใครรับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ น้องเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ สะอึกนะครับ กินข้าวจุกแล้วเขาจะแบบ มันตีนะมันกดไหลย้อนขึ้นมานะครับ นี่ครับ พระนารายณ์ทรงปืนวัด กุวัดพระศรีลพบุรีนะครับพี่นี่ครับ อืม นี่ครับเอาห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาครับ หมู หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้นะครับเป็นหมูไม้แกะนะครับ เป็นหมูหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้นะครับมีรอยจานนะ นี่มีรอยจานด้วยพี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับมีรอยจานนะครับ นี่เป็นหมูหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้เนี่ย ท่านเป็นพระเกจิก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับท่านอยู่นครสวรรค์นะ ต่อมาครับ นี่นะครับโอ้โหองค์นี้สวยแชมป์เลยวะพี่ โอ้โห องค์นี้สวยแชมป์เลยพี่ผิวเนี่ยพายเงินเลยครับเป็นชินเงินเลยนะพี่ องค์นี้เป็นชินเงินนะครับโอ้โหดูครับพี่ อือหือ คาบกุเดิมๆเลยครับคาบกุเดิมๆเลยครับ ประหลอดขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คาบกุคาบเศษไม้ในกุครับ นี่ไขประหลอดขึ้นขาวก๊กเลยขาวยังไงเนี่ยขาวแบบ โอ้โหไข่ประหลอดนะพี่ดูครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหสวยแชมป์เลยพี่องค์นี้ครับ นี่ดูคาบกุครับคาบกุคาบดินคาบไข่ขึ้นพี่ดูครับ ประหลอดขึ้นเลยนะพี่นะขาวจั๊วเลยครับพี่ประหลอดเนี่ยสวยมากเลยครับ นี่ นะครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นชินราชนะครับ ใบเสมากุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่เป็นชินใบเสมานะครับเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับองค์นี้เป็น ไม้ปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะนี่เห็นไหม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นพระ ยอดขุนพล กุวัดพระศรีลพบุรีนะครับพี่นะพระลพบุรีนะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่ครับ เอาละสวยๆเลยครับพี่นะครับ ชินสนิมแดงนะครับ เด่นทางด้านเรื่องเมตตานะพี่นะนี่ครับโหแล้วพี่ไม่ต้องพูดถึงว่า กุวัดพระศรีลพบุรีพี่ย้อนกลับไป ตั้งกี่ร้อยปีอะพี่นี่ครับ ดูครับ ส่วนใหญ่เนี่ย พระพวกเนื้อชินอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นพวกฤาษี ที่บำเพ็ญตนนะครับปลุกเสกนะครับพี่นะ อย่างพวกพระท่ากระดานพระอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นฤาษีปลุกเสกนะครับ อ่าสวยๆเลยครับโอ้โหเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ต่อมาครับ นี่ต่อมาครับอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพี่นี่ครับเห็นไหม อ่าอันนี้นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ดูเม็ดแรกครับโอ้โหสวยๆเลย นะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะหลวงปู่ทวดเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงด้วยนะครับ พระล่วงอุ้มบาทกุวัดพระศรีลพบุรีนะครับ นี่พระล่วงอุ้มบาทนะครับพี่ โอ้โหดูครับ นี่ครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ พระล่วงอุ้มบาทนะครับ โอ้โหสวยเลยครับพี่ๆนี่ครับศิลปะดูเนื้อความเก่านะครับ เห็นไหมครับนี่ เนื้อพระนี่ดูครับนี่ดูเนื้อพระดูพวกสนิมแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วพี่ลองไปดูในโทรทัศน์นะที่พระฝั่งลาวที่เขาขุดพบนะ ที่ขึ้นจากน้ำมาใหม่ๆเนี่ยดูเนื้อเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเนื้อประมาณสีส้มๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับโอ้โหดูครับเอาห้าร้อยบาทนะผมเอาห้าร้อยบาทนะ เนี่ยพระพวกเนี้ยผมเอาห้าร้อยบาทเพราะว่าผมได้มาไม่แพงนะพี่นะครับ นะ ต่อมาครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ยอดขุนพล กุเขาพนมเพลิงสุโขทัย อ่าอันนี้เป็นสุโขทัยนะครับยอดขุนพลสุโขทัย กุ เขาพนมเพลิงกุเขาพนมเพลิงนะครับ โอ้โหดูครับพี่นี่ครับ คนรักพระกุไม่ควรพลาดเลยครับพี่ๆนี่ครับ ต้องสไตล์คนที่เล่นพระเก่าจริงๆตั้งแต่คนเล่นย้อนไปสักสี่สิบห้าสิบปีนะ อืม ใจต้องรักจริงๆนะครับคนเล่นพระเนื้อชินเนื้อกุนะพี่นะ นะครับเอาห้าร้อยบาทพี่นะครับกุวัดเขาพนมเพลิงยอดขุนพลนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับนี่ครับโอ้โห สวยๆเลยครับพี่นี่ครับอันนี้เป็นยอดขุนพล กุวัดไก่ลพบุรี กุวัดไก่ลพบุรีนะครับ โหประหลอดขึ้นเลยครับองค์นี้ประหลอดขึ้นเลยครับ นี่ยอดขุนพลนะครับกุวัดไก่ลพบุรีนะครับ โอ้โหสวยๆเลยพี่นะครับน้องเอาห้าร้อยบาทนะครับพี่นะอ่ะแบ่งปันนะครับพี่นะเอาถือว่าแบ่งปันนะ ราคานี้ครับหวานเจี๊ยบ <coughs> ต่อมาครับพระใบเสมา กุวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ ฐานสูงนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูง น้องเอาหกร้อยบาทน้องเอาหกร้อยบาทองค์นี้น้องเอาหกร้อยบาทครับพี่ นี่ครับน้องเอาหกร้อยบาทองค์นี้นะ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับเป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จโลยพลอยกุวัดพระแก้ว กุวัดพระแก้วนะครับ สมเด็จโตปลุกเสกนะครับพี่นะครับโรยพลอยนะครับ อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับสวยๆเลยพี่นะครับน้องเอา ห้าร้อยบาทนะน้องเอาห้าร้อยบาทครับพี่ กุวัดพระแก้วนะครับน้องเอาห้าร้อยบาทนะองค์นี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ที่น้องได้มาวันนี้นะครับ อ่าที่น้องได้มาวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ <coughs> ทักไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาด่วนเลยนะครับพี่นะพี่ๆท่านใดที่จะเช่าพระนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ถ้าเกิดแอดไลน์มาแล้วไม่ติดไม่เข้านะครับก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มไลน์มาได้เลยนะครับ ทางร้านก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับส่งฟรีด้วยนะครับราคาหวานเจี๊ยบนะครับราคานี้ นะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ